พ่อใหญ่
ยังยายเอ้า
ยังกินคือหอมกุ้งหอมกวางหอมไปหอดบ้านหอดซ่องของผู้พ่อใหญ่
โอ้ย ข่อยกำลังเฮ็ดน้ำยาขนมจีนอยู่
โอ้เฮ็ดน้ำยาน้ำจีนจะบ่กินสิแบ่งให้ข่อยกินเลยบ่จะเฮ็ดน้ำยาน้ำจีนน่ะมันหอมกวนจมูกข่อยนี่นอนก็นอนบ่ได้นี่หอมหอม
เออ โอ้ ข่อยกำลังเฮ็ดแล้วของหันพอดี
โอ้กำลังเฮ็ดแล้วบ่พ่อใหญ่ใช้ข่อยเบิ่งเนี่ย
อัน เจ้า เจ้ายางมาเบิ่งติ
เดี๋ยวข่อยสิย่างไปเบิ่งว่ามันเป็นตาแซ่บบ่ข่อยสิเบิ่งว่าจะเฮ็ดสูตรใดสิเด้มันคือหอมคักหอมแน่ถ้าข่อยเห็นพุ่นหอดบ้านของพุ่นเนาะ โอ้นี่บ่พ่อใหญ่
เออ
โอ้ ป๊าดคันแม่นว่าจะให้ข่อยกินนี่พ่อใหญ่ คันแม่นว่าจะแบ่งปันให้ข่อยแบ่งให้ข่อยกินนี่นะพ่อใหญ่ข่อยว่านี่ น้อยเดียวข่อยก็อิ่มเลยพ่อใหญ่
โอ้ โอ้เจ้ากินบ่หลายดอกว่าติ
คนกินบ่หลายแต่ว่ามันหอมน่ะข่อยนอนบ่ได้
เอาเอาเอาติยายกินติกินข่อยก็เฮ็ดแล้วของหันข่อยบ่ทันได้กินดอกแต่ว่า เจ้าสิกินเจ้าก็กินโลด
ห่วยอย่าว่าสั่นว่าซี่แล้วพ่อใหญ่ข่อยกินน้อยเดียวเด้อบ่ได้อยากซื่อๆดอก
เออ เออเจ้าเจ้าเอาบ่หลายแม่นบ่
อืมบ่หลายดอกข่อยเอาน้อยเดียวดอกพ่อใหญ่อืม
เออเออ
น้อยเดียวข่อยก็อิ่มแล้วพ่อใหญ่เอ้ยคงมีแต่ข่อยผู้เดียวอยู่บ้านข่อยได้ยินกินหอมข่อยก็อยู่บ่ได้เนาะ
โอ้
ข่อยก็อยากกินนะว่าสั่นนะอืม
น้อยเดียวดอกว่าติยาย
น้อยเดียวอืม
โอ้
ซำนี้นี่อิ่มละมั่งนี่อิ่มละละซำนี้อืม
อิ่มอยู่บ่ยายสำนั่นแหม่คือบ่ตักใส่อีก
ดอกข่อยข่อยเป็นคนกินน้อย
เอาเจ้าคือใส่หน่อยแท้
ข่อยเป็นคนกินน้อยกินซำนี้ล่ะสิพ่อแล้วล่ะพ่อใหญ่
เอา
อันตัวผู้บ่นี่พ่อใหญ่
เออโอ้ข่อยย่านเจ้าบ่อิ่มยายตักใส่อีก
โอ้ยบ่บ่ข่อยเกรงใจเจ้าพ่อแหละซำนี้ล่ะข่อยบ่ได้เฮ็ดเนาะจะให้กินซำนี้ก็ถือว่าบุญหัวข่อยละพ่อใหญ่อืม
อืม
กินพ่อข่ายอยากซื่อๆดอกพ่อใหญ่เดี๋ยวที่ร้าน
เอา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 จังซี่ อันเจ้ากินแล้วเจ้าห่อไปฝากกันผัวเจ้านำเด้อกับลูกเจ้าพร้อมเด้อ
เอา
เด้อ
พ่อใหญ่
เออเบิ่งเจ้าใส่น้อยเดียวหนึงข่อยตะเลียโตนเจ้าจ้านเจ้าบ่อิ่ม
ถ้วยน้อยเดียวนึงเนาะ
เออห่อไปให้ ผัวเจ้ากับลูกเจ้ากินน้ำเด้อ
เออแม่นที่เราพ่อใหญ่อืม
เออ
เดี๋ยวข่อยกินให้มันอิ่มก็ได้สั่นเดี๋ยวข่อยสิห่อ
เออห่อไปให้น้ำรด
แต่รู้ตัวเขาก็หอมคือกันได้พ่อใหญ่เขาก็บ่
เออ ข่อยก็ห่วงเฮ็ดแล้วของหันเนาะ
ติ
เออลูกเมียข่อยบ่ทันได้กินดอกข่อย
บ่ทันได้กินบ่พ่อใหญ่
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง พอดีเจ้ามาพอ
เกรงใจจะแท้ โอ้ยลูกเขาก็มานำอีกมาตามแม่อยากกิน